โอกาสมาเป็นเหมือนกับ Game Producer เลย Game Producer คือ team lead แหละครับ หน้าที่ของเราในฐานะของเป็นการเป็นแบบทำไงให้แบบ publishing capacity ของเรามันแข็งแรง เพิ่ม user ยังไง เพิ่ม revenue ยังไง ก็คือเป็นแบบ BD expansion นะครับ มองเป็นภาพประมาณนั้นโครงการนี้หลักๆแล้วกันของฝั่ง
อืม
MT ก็คือเอาให้คนที่ไม่รู้ว่ามันเก่งอะไรมาลองดูก่อน แบบคนที่แบบเออฉันไม่ได้มี key strength แบบนู้นแบบนี้อะไรก็มาลองดูก่อน คืออย่างน้อยคุณรู้สึกว่า broad skill คุณโอเคแบบ soft skill คุณโอเคเนี่ยมันเหมาะกับโครงการที่กำลังหาว่าคุณแข็งอะไรอยู่อะไรเงี้ย โอกาสในการ rotate function ต่างๆเนี่ยมันก็แบบค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็แบบทำให้เราได้รู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้น
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เอิร์ธนะครับพี่เอิร์ธเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ที่ BBA จุฬานะอยากจะให้พี่เอิร์ธช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าตอนอยู่ที่ BBA จุฬาเนี่ยเรียนอยู่ major อะไรแล้ว
สวัสดีอีกรอบนึงนะครับ ชื่อเอิร์ธนะครับ สุประสินทรัพย์พิสารกุล ตอนอยู่ BBA BBA 19 ก็อยู่ Major Finance ครับ
อยากจะให้พี่เอิร์ธช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยครับว่าในโครงการ IMAP ที่พี่เอิร์ธทำเนี่ยพี่เอิร์ธไปทำ rotation อะไรบ้างนะครับ
จริงๆเป็นของ Sea ไม่ใช่ของแค่ Garena เนาะก็แบบ
อืมอืม
เป็นเมื่อก่อนจะเป็นโครงการที่ชื่อว่า IMAP เนาะ International Management Associate Program แล้วก็หลังๆตอนนี้มันไม่มีละ
อืม อืมอืม
มันจะเป็นเหมือนกับเฉพาะบริษัทละว่า Garena คือ Garena Shopee ก็คือ
อืม
Shopee GLP อะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนตอนปี
อืม
2019 มันยังเป็นโปรแกรมที่แบบ
อันเดียว
สามารถ rotate
อืม
across อีกกลุ่มได้ใช่ 4 rotation 6 rotation ประมาณ 6 เดือนเนาะก็ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไป Shopee เลย ก็อยู่ Garena มาตั้งแต่
อืม
rotation 1จนถึง rotation 4 แล้วก็จนถึงปัจจุบัน objective ของโครงการนี้หลักๆแล้วกันของฝั่ง MT ก็คือเอาให้คนที่ไม่รู้ว่ามันเก่งอะไรมาลองดูก่อน แบบคนที่แบบเออฉันไม่ได้มี key strength แบบนู้นแบบนี้อะไรก็มาลองดูก่อน คืออย่างน้อยคุณรู้สึกว่า broad skill คุณโอเคแบบ soft skill คุณโอเคเนี่ยมันเหมาะกับโครงการที่กำลังหาว่าคุณแข็งอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับเออมันก็เลยเป็น
อืม
objective ที่แบบพอแต่ละ rotation ก็พยายามจะไปแบบ different function บางคนอยากเป็นแบบ expert type หน่อยเป็นแบบตัวเลขจ๋าๆแบบ modeling ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ reflect มาเป็นคนหนึ่งแบบอีกแบบนึงอาจจะมองแบบเป็นแบบใน management หน่อย manage team manage คน manage ธุรกิจอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีก type หนึ่งเนาะ rotation ประมาณ 6 เดือน ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบไม่ได้ยาวมากในแต่ละแบบ BU ที่เราได้ไป rotation แรกได้ทำฝั่งของเกม PC ก่อน ได้ถูก assign มาอยู่ในโปรเจกต์ของ Marketing plus eSports Marketing plus eSports ในส่วนของ
อืม
FIFA Online 4 ช่วงที่เข้ามาจริงเป็นเทรนด์ที่แบบ PC is dying อ่ะเออ
อืม
แบบก็แบบไม่ได้มี growth เอาง่ายๆแบบไม่ได้มีการคนก็เปลี่ยน landscape เนาะจากการเล่นแบบอินเทอร์เน็ตคาเฟ่มาเป็นเล่น
คอม อืม
mobile game เนาะแล้วก็แบบยิ่งตลาดเด็กๆ
อืม
ก็คงไม่ได้มีแบบ effort ในการแบบซื้อพวกแบบ PC อะไรอีกแล้ว แล้วก็แบบ mobile มันเล่นได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยเข้าถึงได้ง่ายกว่า ที่มันเป็นงาน Marketing X eSport คือช่วงแรกมันเอาตรงมันควรจะเป็นงานที่แยกกันของบริษัทเกมมันจะแบ่งแบบฟังก์ชันประมาณว่าเป็น game operation คือคนที่ดูเกี่ยวกับ ตัว live operation ของเกม event ของเกมอะไรพวกนี้ก็จะเป็นทีม game ops เนาะทีมที่ 2 คือทีม marketing หาคนเข้ามาในเกมให้ได้
อืม
ผ่าน awareness campaign engagement campaign drive conversion ยังไง อันนี้ก็คือ marketing หน้าที่คือดึงคนเข้ามา อย่าง e-sport มันเป็น part หนึ่งของ content ก็ได้ เราทำเกมที่มัน solid แล้วมี community ที่แข็งแรง การที่จะ keep เขาอยู่ต่อได้ e-sport มันก็เป็นการ drive อันหนึ่งที่อาจจะมีผลต่อ PR เนาะถ้ามันเป็นแบบ prize pool ที่ใหญ่บ้าง
อืม
อย่างน้อยก็คือการ retain พวก pro player ต่างๆเนี่ยให้อยู่ในเกมมีการแข่งขันตลอด ก็มองเป็น content อันหนึ่งที่แบบเลี้ยงคน e-sport มันก็คล้ายๆกับเราดู MasterChef ที่เรามาซอยย่อยเป็น content content ให้คนติดตามอะไรเงี้ยครับเออเพราะถ้าเรามีแค่
อืมอืม
content ขายของเลยมันก็จะเป็นแบบ just ขายของเนาะก็มองว่า e-sport อะไรก็เป็น content นึงที่น่าสนใจ เข้ามาปุ๊บคนที่เป็นเหมือนกับ PIC กับ Person in Charge เก่าก็ออกพอดีถ้ากับว่า
อืม
you take the lead in this role ทันทีตั้งแต่เข้ามาเออแต่ด้วยความที่พี่
<chuckles> อืม
background เรื่องของแบบฟุตบอลหรือเรื่องของแบบกีฬาบอลอะไรเงี้ยพี่เป็นคนอินอยู่แล้วไงอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เขาดึงพี่เข้าไปด้วย
อืม
มันก็เลยทำให้แบบการเรียนรู้อะไรมัน
อืม
flow แล้วมันง่ายกว่าเข้าใจเร็วนักเตะแบบไหนพี่รู้จักหมดเลยเงี้ยตั้งแต่แบบวันแรกนี่มันเลยทำให้แบบเราเข้าใจเกม mechanics ค่อนข้างเร็วเพราะเราเป็น user เองพอมามองฝั่งเกม operation มันก็มีหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย e-sport พี่ไม่รู้มาก่อนเลยมันคืออะไร
อืม
แบบไม่เคยเจอ แล้วก็ศัพท์เทคนิคมันต่างๆ มันก็เยอะมาก ก็ต้องดิ้นรนค่อนข้างเยอะครับ หลักๆ marketing ก็พยายามทำแบบ optimize content ยังไงให้แบบมันมีอะไรแบบใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ย เพราะเราจะพยายามใช้ insight out เยอะตอนนั้นว่าเราก็เป็นเกมเราเป็นนักว่าเราก็ชอบเล่นบอลเราก็เป็นเกมเมอร์เราอยากจะได้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่บางทีคอนเทนต์บางอย่างที่เราพยายามคิดไปมันยัง
อืม อืม
base ความคิดจากมหาลัยเยอะอยู่ อันนี้พี่พูดตรงว่ามัน
อืม
base จากมหาลัยเยอะนะยิ่ง rotation แรกแบบประสบการณ์อย่างน้อยเลยโจทย์ตอนนั้นก็คือพยายามโปรโมท mobile app แล้วกันอันหนึ่งที่เป็นของ FIFA นะก็คือเป็นแบบ
อืม
support กันนะครับเออมันเป็นแอปที่มัน
อืม
support ตัว PC อีกทีหนึ่งพี่ก็พยายามทำแบบเออตั้งโจทย์ยังไงให้แบบคนมา adopt แอปนี้ได้เยอะขึ้นว่าอะไรเงี้ยก็พยายามทำคิดเป็นเหมือนกับ viral content นั่นหนึ่งที่เอ้ยเอาเด็กนิสิตจุฬามาแบบ
อืม
tweak message ให้มันแบบเอ้ยมันสงสัยไหมอะไรเงี้ยเออตอนนั้นก็คือพยายาม drive creative เองเลยแต่ว่าเออถ้าสุดท้ายผลออกมาแบบไม่ได้ดีตามที่คิดอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะที่โจทย์ที่เขาให้มาเขาให้โจทย์ที่ค่อนข้างใหญ่
อืม
แล้วก็ที่เหลือ initiative you take ได้หมดเลย มี budget มาแล้วว่าแต่ละ
อืม
quarter มีอะไรเท่าไหร่เนี่ย
ทำได้อืม
you ทำ proposal มา แล้วก็ถ้ามัน make sense หรือมันไม่ make sense ยังไง ก็มาคุยกันอีกที
อืม
internal ก่อนก่อนที่จะ deploy ออกไปเนาะก็
อืม
authority ในการทำงานมันชัดเจนเลยว่าพออยู่เป็นตรงเนี้ย marketing อ่ะอยู่มีสิทธิ์ในการเลือกที่จะใช้ budget เราจะหย่อนตรงไหนให้มันเกิดผลที่สุด ส่วน e-sport จะเป็นอีกโลกหนึ่งนะ e-sport ก็จะเป็นยุ่งฝั่งเทคนิคขึ้นมาหน่อย แต่ e-sport ก็คือการทำคอนเทนต์แหละ มันก็เหมือนกับการสร้างอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งที่ทำให้มีคนมาดูเยอะที่สุดว่ะนั่นคือ
อืม
end goal เลยทำให้มีคนมาเยอะที่สุด
อืม
แล้วก็ถ้ามันเกี่ยวกับ branding หน่อยก็จะแบบมี partner คนไหนที่แบบสนใจเข้ามาจอยมาที่ทำให้ภาพมันใหญ่ขึ้น
อืม
ที่ไปเรียนรู้เยอะหน่อยมันเป็นฝั่งของแบบเทคนิคมากกว่าครับที่ใช้ broadcast มันทำยังไง ยิงขึ้นไปยังไง เทคนิคหลังบ้านเขาเราก็ต้องเซตเองเออนี่คือแบบ
อืม ไลฟ์สดอืม
ไลฟ์สดอ่ะเออไลฟ์สดที่แบบไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
overlay ขึ้นยังไงทำให้มัน animate background ให้มันสวยๆยังไงเออมันต้องเริ่มใหม่หมดเลย
อืม
แล้วก็
อืม
โชคดีก็คือมีทีม support ในเชิงของแบบ เขามาสอนเราอะไรเงี้ยแต่เราก็เป็น PIC เราก็ต้องเป็นระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับเราต้องเรียนรู้แล้วก็ใน rotation 6 เดือนมันก็ทำควบกันไป rotation 2 ตอนนั้นก็ยังอยู่ FIFA ต่อจริง supposed to rotate ข้าม BU เนาะแต่ว่าตอนนั้นมันมีเหมือนกับงาน Garena World ที่เป็นโปรเจกต์เสริมมาด้วย ซึ่งแบบงาน Garena World ค่อนข้างออฟไลน์ของเกมที่ใหญ่ที่สุดละใน Southeast Asia ไม่อยากจะต้องเปลี่ยน learning curve อะไรไปกับเกมใหม่ เพราะมันต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับ Garena World อะไรเงี้ยเขาก็เลยพยายามแบบพอเราคุ้นเคยกับ BU นี้มันก็เลยแบบน่าจะง่ายกว่าในการแค่เปลี่ยนฟังก์ชันนะเกมก็คือฝั่ง operation มากขึ้น แล้วก็ทำ Garena World ควบไปด้วย ฝั่งเซลล์ก็จะเป็น optimization ของ revenue มากกว่า มันก็จะมี monthly KPI ที่ชัดเจนว่าเราต้องขายได้ถึงเป้าถ้าพูดตรงๆมันทำยังไงให้แบบมัน optimal ที่สุด เรามี sales mechanic ไหนบ้างที่มันแบบ effective สำหรับลูกค้าเรา เราจะเพิ่ม penetration ของลูกค้าที่ไม่เติมยังไงให้มาเติมภาพใหญ่เป็นเหมือนกับ store manager มากขึ้นนะจะได้ pilot idea หลายๆอย่าง แล้วก็แบบมาอินกับฝั่งของ analysis มากขึ้นทำอย่างนี้ไปมีผลยังไง A/B test เป็นยังไงบ้าง test ไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบพยายามหาจุดเด่นของเราในการขายมากกว่าอันนั้นก็จะเป็นฝั่ง operation ฝั่ง Garena จะเป็นเหมือนกับการงานจัดอีเวนต์งานหนึ่งแล้วกันครับ มันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะหน่อย มองเป็นงานเสริมที่ไม่ได้อยู่ใน rotation แล้วกัน แต่เป็นงานเสริมที่ใหญ่ rotation 3 โอกาสข้างในมันเปลี่ยนเยอะครับ คือตอนแรกได้มาทำฝั่งเกม mobile Garena Fairy Tail เป็น RPG บนมือถือ ตอนทำเกมเปิดมือถือมันก็ได้อะไรที่แบบ scope มันใหม่มากขึ้น เพราะ PC กับมือถือมัน scope ต่างกันแหละในเชิงทั้ง operation แล้วก็ในการแบบการวาง marketing plan ตอนนั้นก็คือมาทำ marketing นั่นแหละเออเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับฝั่งของ performance marketing มากขึ้นก็คือ digital marketing app installation ดูเช็คพวกแบบ retention อะไรมากขึ้น มันก็จะเกี่ยวข้องกับฝั่ง digital marketing มากขึ้นเนาะแล้วก็จะมี plus บวกพวก content marketing แต่ว่าเวลาเกมเปิดอะเราก็ต้องมานั่งคิด journey ของลูกค้าที่จะเห็นแล้วว่าแบบ checklist พื้นฐานมันต้องมีอะไรบ้างแบบของ Garena ก็จะมี community ต้อง establish ก่อน มีการสร้างแบบ key opinion leader ในทีมก่อนนะ เพราะว่าเรามามองภาพของการเปิดเกมอะไรเงี้ยโอเค โจทย์ใหญ่มันคือเรื่องของการจะมีจุด limit ตรงไหนบ้างที่ทำให้เราแบบรู้ว่าเอ้ยราคาแพงกว่านี้ไปต่อไม่ได้แล้ว หรือถ้า retention มันแย่เราควรจะอยู่ตรงไหน เพราะมันจะมีแบบ benchmark ตัวเนี้ยมาคิดในมุมมองของ business มาพยายามคิด scenario breakdown มาเยอะๆครับพอมันเป็นเกมเปิดใหม่มันต้อง align expectation ชัดกับ expected KPI ตรงนี้ความที่เราได้เรียนรู้ฝั่งของแบบ mobile operation มากขึ้นก็ scope มันก็ใหญ่ขึ้นการ manage กับฝั่ง Google Play Play Store อะไรเงี้ยทำไป 2 เดือนมั้งช่วยได้ฝั่งการ craft plan เปิดช่วงแรกก็ได้โอกาสฝั่งของ Free Fire มา ตอนนั้นก็เป็นแบบ Free Fire เกมที่ใหญ่ที่สุดละของ Garena เนาะในแบบในเชิง portfolio เอง ตอนนั้นได้โอกาสมาเป็นเหมือนกับ Free Fire ฝั่งเป็นตลาดใหม่ที่ Free Fire กำลังเปิดก็คือฝั่งตลาดยุโรปโอกาสมาเป็นเหมือนกับ game producer เลย game producer คือ team lead แหละครับของตัวเกมหน้าที่ของเราในฐานะของเป็นการเป็นแบบทำไงให้แบบ publishing capacity ของเรามันแข็งแรง เพิ่ม user ยังไง เพิ่ม revenue ยังไง ก็คือเป็นแบบ BD expansion นะครับ มองเป็นภาพประมาณนั้นโอกาสหนึ่งก็เข้ามาใน rotation ที่ 3 ตอนกลางๆ rotation แล้วก็ทำมายาวจนถึงปัจจุบันนี้ ใช่ ก็ยังทำเป็นแบบ game producer ของFree Fire ยุโรปอยู่ เป็นโอกาสใหม่แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ของ Garena เหมือนกัน เพราะเราก็ไม่เคยมี footprint ในตลาดฝั่งยุโรปมาก่อนแล้วก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันมีเรื่องของแบบความ fragmented ของตลาด มีเรื่องของ cultural difference มันไม่เหมือนกับ country ที่มันแบบเป็น unit unit หนึ่งอ่ะเออฝั่งนู้นแบบภาษาที่ใช้ไม่มี primary language ที่เป็นภาษาอังกฤษก็แบบไม่ได้เยอะมากพูดตรงมีแค่ UK แต่ที่เหลือมันก็พูดภาษาแบบถิ่นของเขาอะไรเงี้ยเวลาทำ marketing เนี่ยคุณจะหย่อนคอนเทนต์ยังไงที่แบบมันต้อง split แต่ละภาษาคือทำไม่ได้หรอกในเชิง resource มันมีจำกัดอะไรเงี้ยเออเวลาทำการตลาดในลักษณะของแบบ as a region มันก็ต้องแบบ prioritize ตลาดที่เราจะเอาก่อนว่าเราจะเอาให้ได้ตลาดไหน แล้วก็ go very แบบ all in สำหรับตลาดนั้นไปเลย แต่ว่ามันก็ต้องพยายาม prioritize ว่าตลาดอื่นมันมี potential เหมือนกัน จะ weight resource ของเรายังไงบ้าง อะไรทำถึงไหนอะไรเงี้ย เราต้องพยายาม design top line strategy ของเราก่อน จะไปตรงไหน ภาพในของ strategy มันก็ reflect ออกมาเป็น team strategy เนาะว่าเราจะ recruit คนแบบไหนเข้ามาบ้าง ในทีมเราจะต้อง design organization chart แบบไหนอะไรเงี้ย rotation 3มันคือแบบเป็นแบบ team lead ขึ้นมาละได้ strategy recruit คน manage คน role ของการมาเป็นแบบฝั่ง management มันก็ยากขึ้น ตั้งแต่ rotation 3 4 ก็ทำสิ่งนี้แหละ ไม่ได้เปลี่ยน role ละเออไม่ได้เปลี่ยนฟังก์ชันแล้ว team lead ก็คือ team lead you need to grow the business นั่นคือ key objective แล้วก็สร้างคนให้แข็งแรง ก็หลังจาก rotation 4 ตอนนี้ก็อยู่กับทีม Free Fire Europe มาได้สักปีครึ่งแล้วครับก็จะเป็น role ที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าไม่มีใครเคยวางแบบ successful footprint ที่นั่นมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่เป็นเหมือนกับคนที่มาแบบ เออ มาลองทำดูมันทุกอย่างมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นแบบ best practice อยู่แล้ว เราเป็นสิ่งที่เรา hypothesis มาก่อน แล้วก็ลอง test ดู ถ้าไม่ work ไอ้พวก learning ต่างๆ ก็ถือว่าเป็น success ของเราที่ได้กลับมานะแต่ถ้าเป็นแบบ business outcome ที่มันได้กลับมาจริง ๆ ก็ดี แต่มันก็อาจจะมาจากไม่ใช่ factor ของเราอย่างเดียวเนอะมันก็อาจจะมาจากแบบ global factor ที่มันดีอยู่แล้ว เออ genre นี้ยังได้อยู่อะไรเงี้ยมันก็จะแบบมองในหลาย ๆ aspect มากขึ้นนะครับถ้าเป็นมาเป็น team lead
สไตล์การทำงานนี่คือค่อนข้างพี่เอิร์ธค่อนข้าง lead เยอะมากเลยอยากจะถามว่ามันมีสิ่งอะไรบ้างที่พี่เอิร์ธแบบประทับใจในตัวเนื้องานแล้วก็ในตัวองค์กรนะครับ
ตัวงานเองพี่ว่าถ้าคนที่อยากทำธุรกิจเอง ถ้าพูดถึงถ้าเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบการแข่งขันในตลาดในเชิงแบบ business expansion หน่อยพี่ว่ามีเสน่ห์มากเลยนะกับ scope ตรงเนี้ยเพราะว่าสิ่งที่มันเหมือนกับธุรกิจคืออะไรก็คือหนึ่งต่างกับการสร้างธุรกิจเองตรงที่หนึ่ง you ไม่ต้องยุ่งเรื่อง legal paper ต่างๆ แล้วก็ไม่ต้อง raise fund มา support ธุรกิจ แล้วก็ไม่ต้องคิด product เอง อันเนี้ยคือสิ่งที่ธุรกิจต้องมีนะ product ทีม budget finance อะไรอันนี้คือแบบการสร้างธุรกิจของตัวเอง แต่ว่าถ้าใน role ที่พี่ได้ทำมันคือแบบตรงนั้นมันมีให้แหละเป็น fix อยู่แล้ว ความทำทางนี้ก็คือแบบเอ้ยพอ you มี product ตรงนี้แล้วอะ you จะมองภาพของการแบบทำ expansion ยังไง พี่มองว่ามันเกี่ยวข้องกับฝั่งของแบบ strategy ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ market expansion แบบเนี้ยหรือแบบแนว BD เนี่ยมันตื่นเต้นตรงที่แบบเราคล้ายๆ CEO ครับเราคิดนะว่ามันจะไปในทางทิศทางไหนวะ แล้วก็พอเราเห็นภาพชัด strategy ของเราชัด USP ของเราชัดเลย core competency ของเราแบบเรา define มาแล้ว แล้วเราลอง test ตรงเนี้ยแล้วมันได้เห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เราคิดตั้งแต่ต้น process จนถึงแบบตัวผลลัพธ์เองหรือ learning เองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบมันจะเห็น progress ของ business ด้วยว่า market share เราเปลี่ยนไปไหมเทียบกับตลาดคู่แข่งอะไรมันก็จะมีหลายๆ
อืม
benchmark ที่เราสามารถดูได้อะไรเงี้ยพี่มองความ scope ที่มันตื่นเต้นก็คือแบบ control over the way you think and control over the results ตอนนี้การ lead ทีมมันชัดเจนแหละมันเจอคนต่างชาติมากขึ้นเนาะ
อืม
เรา recruit ทีมมันก็จะมีทั้งทีมไทยทีมต่างประเทศอะไรเงี้ย culture ก็ไม่เหมือนกัน expectation ที่เราเคยมีกับคนอื่นกับนี้ก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราจะเซตสร้างเป็นระบบที่ดียังไงให้เราสามารถ manage time zone ที่มันต่างกันได้วะ time zone ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะในการทำธุรกิจ
อืม
ใน international แบบbusiness อะไรเงี้ย
ว่าพี่เอิร์ธแบบชอบอะไรใน culture ของที่บริษัท
อ๋อ empowerment นะของพี่ empowerment มันทำให้การทำงานมันไม่ได้ถูก limit ด้วยความคิดคนอื่นแล้วเขาให้ role ตรงนี้กับ you มา เพราะหวังว่าคุณจะเป็น expert ในตลาดนี้ ถ้าว่าเรื่องของ empowerment เรื่องของ trust อะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ได้กันทุกคนหรอก แต่ว่ามันก็คือต้องเกิดจากการที่เราต้องพยายามระดับหนึ่งเพื่อแบบเรามี
อืม
minimum capability แล้วกัน เพราะเราไม่ได้มีจุดที่แบบเราเรียนรู้ได้เต็มหรอกแต่ว่ามันคือเรื่องของ empowerment ที่ทำให้เราแบบเป็นรู้สึก ownership ของมันมันชัดเจนมาก ถ้าไปบริษัทอื่นเขาคงไม่ได้ให้แบบเด็กอายุ 24 25 มา manage อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
อันนี้พี่พูดตรงๆว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบงบก็ใหญ่ว่ะ
อืม
ถ้าเทียบกับบริษัทอื่นๆอะไรเงี้ยมา
มันมีสิ่งอะไรบ้างที่พี่เอิร์ธคิดว่าน้องๆควรที่จะรู้ก่อนที่จะมาสมัครโครงการ iMAP หรือว่า
อย่างแรกที่อยากที่พี่รู้สึกใช้เป็นทิปของตัวเองก่อนเนาะ wherever you go หรือ go interview อะไรเงี้ยสิ่งที่อยากให้เป็นทิปเลยก็คือแบบ know yourself อะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ถ้าเรารู้จักตัวเองจริง ๆ แล้วก็แบบยอมเข้าใจความ sincere ของเราหรือความ transparent ของเราว่าแบบเอ้ยเราชอบมันจริงๆอะเวลาคุณทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบมันจริงๆอะมันจะออกมาได้อย่างจริงใจ แล้วก็แบบไม่ต้อง
อืม
fake หรือ scripted อันนี้ก็พูดตรงๆว่าแบบมัน smooth กว่านะครับก็อยากจะให้แบบลองถามตัวเองจริงๆก่อนว่าเอ้ยเราอยากลองใน
อืม
area ไหนเออไม่ต้องถามถึง passion ก็ได้แต่มองว่าแบบมันก็มีหลายคำถามที่เราสามารถ reflect ตัวเองได้เช่นเอ้ยเราเห็นพี่คนเนี้ยแบบเนี้ยอยู่ในองค์กรแบบเนี้ยทำงานประเภท
อืม
เราเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นเราชอบไหมถ้าไม่ชอบก็อาจจะไม่ใช่เออแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดูดีนะแล้วมันดูเป็น
อืม อืม
match กับสไตล์ของเราก็อาจจะเป็นจุดที่แบบมัน เข้ากันก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มี choice เดียวหรอกที่แบบเออ very straight line no quite dynamic ใช่ปะแต่เออลองถามคำถามพวกนี้มันก็ทำให้ตัด choice ได้เนาะ ก็เออ be sincere to yourself สุดท้ายมันก็ไป reflect ใน interview แล้วว่าถ้า you sincere มันก็สื่อสารออกมาได้ ดีกว่าคนที่ไม่ sincere อยู่แล้ว ถ้าพูดกันตรงๆ คนที่ scripted เวลาโดนจี้ไปเรื่อยๆมันก็จะแบบอ่ะมันไม่ใช่สไตล์เราแล้วมันไม่ได้ออกแค่แบบทางแค่คำพูดมันออกทางสีหน้าอะไรบางอย่างที่แบบมันเป็นแบบบางอย่าง subconscious เราก็ control ไม่ได้เนาะเออ sincere ก่อนแล้วก็ be very transparent นะครับสำหรับคนที่อยากเข้า trainee ก็ เอาตรงในเรื่องของโอกาสมันก็ค่อนข้างดี ถ้าพูดถึงในเรื่องของโอกาสในการเรียนรู้เนาะโอกาสในการ rotate function ต่างๆเนี่ยมันก็แบบค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็แบบทำให้เราได้รู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้น enjoy กับอะไร แล้วก็ contribute กับอะไรได้มากกว่าแบบ another function อะไรเงี้ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่แบบยังหาตัวเองอยู่ strength ตัวเองไม่ค่อยชัดเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเหมาะกับ
อืม
persona type ของคนประมาณนี้เนาะก็อยากใช้ consider เรื่อง industry กับ business ของเราที่จะเข้าไปด้วยอย่าง Garena ก็
อืม
เรื่องของการชอบเกมอะถ้าคุณจะเข้าบริษัทเกมแล้วคุณบอกคุณไม่ชอบเกมคุณไม่เล่นเกมอะ
อืม
มันก็ยากที่จะ match แบบตรงนี้นะอย่างน้อยอะโอเคจุดที่แบบคุณไม่ต้องเล่นเกมมากแต่ว่า คุณจะเอาชนะคนอื่นที่เป็นคู่แข่งที่มาสัมภาษณ์ยังไงได้บ้างนะ
อืม
กับการที่คุณเป็นแค่แบบ very casual gamer อะไรเงี้ยคนที่มันอินกับ product มันไม่ต้องสอนมันเล่นมันก็เป็นละถูกปะแล้วเวลาแบบโอกาสใหม่ๆมามันจะ
อืมอืม
stick กับโอกาสที่ Garena มากกว่าเพราะว่ามันอินกับเกมพี่ก็เลยมองว่าเออพอมันไม่ได้เป็น
ครับ
iMap แล้วที่แบบจะไป Shopee ไป e-commerce ไปแบบฝั่งของแบบ logistics อะไรเงี้ยมัน fix to the game อะไรเงี้ยความเป็นเกมเมอร์หรือความมี passion บางอย่างกับเกมมันก็ต้องเด่นขึ้นมาครับ
อืม
พี่มองตรงนั้นมากกว่าว่าเออมันก็เลย reflect กลับมาที่เรื่องความ sincere ถ้าเราไม่เล่นเกมแล้วเราพยายามจะ fake กับมันตรงนั้นมันก็ออกมาทุกอย่าง
อืม
ไม่ได้ smooth อยู่แล้วล่ะถามว่าสมัครได้ไหมสมัครได้ลองได้ไหมลองได้ครับเป็นประสบการณ์นะแต่ว่าสุดท้าย
อืม
result เป็นยังไงเราก็พอรู้อยู่แล้วว่าเหตุมันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่พี่เอิร์ธสมัครมันมี process อะไรบ้างแล้วตอนนั้นพี่เอิร์ธเตรียมตัวยังไงอะ
เริ่มทำเป็น test ก่อน IQ ครับพูดง่ายๆ test IQ เลยรู้จักเลขไหมอะไรเงี้ยภาษาอังกฤษได้ไหมแบบสกรีนพื้นฐานก่อนก็จะเอาจริงมันมาเริ่มตั้งแต่รอบ
<chuckles> อืม
resume รอบ test เป็นรอบ HR interview ไปเคสต่อเคสเสร็จก็มี final interview กับ management อะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ้ยตอนช่วงเคสอันนี้สามีแบบทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ด้วย สิ่งที่รู้สึกว่าแบบเป็นการเตรียมตัวระยะสั้นอ่ะมันก็คือเรื่องของการทำพวก test พวกนี้แหละหรือ 20-30%แล้วกันมันเป็นจุดที่แบบมันทำให้เราคมมากกว่า
อืม
ในการสัมภาษณ์แต่ว่า 70%มันเป็นตัวเราในอดีตที่ทำให้เรามาเป็นตัวเราในปัจจุบันว่าประสบการณ์อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวเราภายในชั่วข้ามคืนก่อน
อืม
interview แข่งก็ไม่ได้สุดท้ายมันก็เป็นตัวเราที่เป็น
ไม่ได้
background เราอะเนาะแต่ว่าเออพวก interview tips ต่างๆ มันก็เป็น 30%หรือ 40%ที่แบบมันทำให้มันคมมากขึ้นที่ทำให้เรา outshine ยิ่งเป็นเด็ก
อืม
Gen Y Gen Z อะไรก็ต้องคิดว่า strength ของเด็ก Gen Y Gen Z คืออะไรวะทำไมเขาไม่จ้างไป senior คนอื่นวะทำไมเขาต้องจ้าง
อืม
MT แบบ Management Trainee เพื่อมาปั้นเสียเวลาปั้นอีกวะเราก็ต้องหาจุดเด่นของแบบยุค
อืม
Gen Y Gen Z ที่รุ่นเก่าๆอาจจะไม่มีเออมาเป็นเสริมจุดเสริมให้กับคนทำงานที่
อืม อืม
senior ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยครับพยายามหาจุดตรงนั้นเนาะ know the company tip สุดท้ายอันหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการ know interviewer ด้วย ถ้ามีโอกาสถ้าเรารู้จัก
อืม
interviewer ที่เป็นแบบแนว HR หน่อย เขาอยากรู้อะไรจากเราล่ะ เราก็ต้องพยายามนั่งคิดตรงนี้แหละ แล้วก็แบบมันไม่ได้ fit to แบบ style ของ interviewer หรอกแต่แค่แบบเอออย่างน้อยเราต้องรู้ว่า เขาต้องการอะไรจากเราอะในขั้นตอนตรงนี้สัมภาษณ์เราเขาอยากได้อะไรเขาอยากเห็นอะไร
พี่เอิร์ธมีอะไรอยากจะฝากให้กับน้องๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมหรือว่าการค้นหาตัวเองไหมครับ
พี่ว่าสามอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผลที่จะแบบไม่ได้ทำแบบอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าเลือกเรียนอย่างเดียวไม่ทำกิจกรรมมันก็จะมี trade off ของมันอยู่คุณอาจจะแบบ
อืม
very excel ในเรื่องของ academic มากๆอะไรเงี้ยแต่ก็จะมี trade off เรื่องของ connection เรื่องของการรู้จักคนในอนาคตที่อาจจะไม่ได้มีผลกับการงานขนาดนั้นหรือมีก็ได้ถูกปะแล้วก็เรียนก็เรียนให้เต็มที่อ่ะอย่างนึงนะเรียนให้เต็มที่ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องสนใจเรียนเลยแต่เรียนวิชาที่รู้สึกว่า
อืม อืม
matter กับเราเน้นสอบแล้วจบแล้วคุณก็รู้วิธีการเรียนอะไรเงี้ยก็พยายามแบบไม่ต้องใช้เวลาเยอะมากแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีมันก็ดีกว่าอยู่แล้วเพื่อเอาเวลานี้ไปทำในการค้นหาตัวเองหรือทำกิจกรรมอยากให้มองว่าเรียนเป็น
อืม
fundamental ก่อนครับเป็นพีระมิดฐานล่าง
อืม
ที่ไม่ต้องใส่ resource แบบ 100% พี่ว่ามันเป็นการ work efficient มากกว่า resource อะเรื่องของเวลานะถ้าพูดถึง
อืม
time resource มากกว่าไม่ต้องใส่ resource time resource ทุกอย่างกับการเรียนเรียนให้ smart หลังๆตอนที่มาทำงานหรือตอนที่แบบมาอยู่ปี 4ก็จะเข้าใจว่าเรียนไม่เป็นคืออะไรการท่องจำเยอะๆอะไรเงี้ยเรียนไม่เป็น ถ้าเรียนเป็นก็คือรู้ objective ตัวอาจารย์ของคอร์สว่ามันต้องการให้คุณรู้อะไรพยายาม break down หลายๆ point ให้แบบมันเป็นจุดที่เราจับต้องได้มากกว่าการไปจำสไลด์ทีละหน้าทีละหน้าอะไรเงี้ยครับเรียนเป็น
อืม
fundamental เนาะอันที่2ก็คือเรื่องกิจกรรมมี efficient หน่อยในการใช้เวลาในเวลาตรงนี้เราไปทำกิจกรรมเสริมได้ไปเพื่อแบบเจอสิ่งใหม่ๆมันก็ reflect กลับมาเป็นโอกาสด้วยแหละโอกาสในการเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจสิ่งที่เราชอบมากขึ้นสิ่งที่เราได้
อืม อืม
contribute และบันทึกการทำงานอ่ะมันคือจำลองภาพการทำงานที่มันส่งเสริมให้เราแบบทำงานเป็นไวขึ้นเทียบกับคนที่ไม่ทำกิจกรรมเลยอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงในด้านของแบบประสบการณ์การทำงานเนาะแล้วก็เรื่องของค้นหาตัวเองพี่มองว่ามันก็อยู่ใน
อืม
part ของแบบทั้งเรียนทั้งกิจกรรมอยู่แล้วว่ามันใช่ไหมกับสิ่งที่เราทำแล้วก็ part ค้นหาตัวเองไม่มีไกด์เลยมันเป็นแค่แบบไม่มี framework ด้วย
อืม
ชีวิตไม่มี framework นะแต่ละคน background ไม่เหมือนกันเกิดไม่เหมือนกัน family ไม่เหมือนกันค้นหาตัวเองก็คือจุดที่แบบอยู่ได้ทำในแต่ละวัน spot ตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบจุดๆแต่ละวันให้มันแบบเป็นเส้นที่มันแบบ เจอยังไงได้บ้างไม่รู้มุมมองพี่มันไม่ได้มีคำที่แบบ this is us มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปเรื่อยตามประสบการณ์ตามเวลาไปพี่ว่ามันก็น่าจะเป็นจุดที่แบบ
เวลาอืม
ไม่ต้องเครียดไปกับมันมากว่าเราไม่เจอไม่ชอบอะไรสุดท้ายสิ่งที่เราทำในอดีตมันก็
อืม
reflect หรือปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันก็จะ reflect โอกาสในอนาคตของเราเองเป็นพีระมิดแล้วกันให้มอง time efficient กับการใช้กับเรื่องของ exam เรื่องของการเรียนเบิกเวลาเพิ่มในการทำกิจกรรม
พี่เอิร์ธมีอะไรอยากจะเสริมอีกหรือเปล่า
สำหรับคนฟังทุกคนนะครับก็
<chuckles>
ถ้ามีคำถามอะไรเงี้ยเลยแบบเป็นสิ่งที่ตัวเอง สงสัยอะไรก็ถามพี่มาร์ค connect กับพี่ก็ได้ถ้าสนใจเรื่อง
อืม
Garena หรือเรื่องของ C อะไรเงี้ยครับก็ทักมาหาพี่ได้เนาะแต่ว่าพี่จะค่อนข้างไม่รู้เรื่องของ
อืม
process ในการ interview ตอนหลังๆแล้วก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากนะครับในช่วงนั้นก็อาจจะเริ่มมีอายุละ25แล้ว แล้วก็ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับในวงการ ฝั่ง management trainee ดีไหมหรือแบบ finance พี่มองยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็
อืม
ถามพี่มาร์คแล้วก็ให้มาถามพี่ก็ได้นะครับ
อืม
ก็จะฝากประมาณนี้
ก็ขอบคุณพี่เอิร์ธมากเลยที่มาแชร์ตัวเนื้องาน MT ที่ Garena แล้วก็อีกมุมมองหนึ่งของการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตละกันผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์กับน้องๆที่เข้ามาฟังในช่องมากๆเลยก็ขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆก็ที่พี่เอิร์ธบอกไปเดี๋ยวถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อมาในเพจก็ได้เดี๋ยวมาขอส่งมาให้พี่อีกทีละกัน
ได้ครับ
ได้ครับก็ขอบคุณพี่เอิร์ธมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
หวังว่าจะได้อะไรจากคอนเทนต์นี้นะครับ
<laughs> ได้แน่นอนบ๊ายบายพี่เอิร์ธ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ